ใช่เพิ่งจะแตกออกเขียวมรกต สวยสวยสวยธรรมชาติสวยงามมากอ้าวรังหมาล่า นะครับหมาล่าเข้าไปทำรังอยู่ข้างใน นี่ เจาะแบบพยายามไม่ให้โดนน่ะ <laughs> เจาะเหมือนนักโบราณคดีเลย เราสงสัยเราก็ต้องคลายความสงสัยนะครับเพื่อนๆ
เออ
มันมุดไปนู่นหรือตออยู่นี่ หรือตาอยู่นี่
ไม่รู้
โผล่มาจากนู่นมานี่ อ้าวแล้ว
คิดว่า มันแข็ง
เริ่มลึกแล้วนะครับผม อยากรู้ว่าเขางอกไปยังไงไอ้ตาไผ่เนี่ย ปกติเขาจะ งอกแล้วก็หันปลายหาอากาศหาแสงแดดเพื่อหาอาหาร แต่อันนี้ งอกออกจากโคนตรงนี้ตาไผ่หรือเปล่า โอ้ ลงข้างล่างนะครับผมคงจะตามไม่ได้แล้ว
ยิ้มลงล่างเลย
ทิ่มลงล่างเลย คงจะตามไม่ได้แล้วแล้วก็มุด เข้าไปข้างใน คงจะอันนี้คงจะพอแค่นี้ตามไม่ได้แล้วจริงๆ นั่นนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมกลับมาที่ ตอไม้นี้อีกครั้งนะครับผมก็คลิปที่แล้ว ผมสงสัยนะครับผมเลยกลับมาอีกคลิปที่แล้วผมขุด นะครับ ได้ไม่ลึก นะครับวันนั้นแล้วก็รีบด้วยนะครับผม ต้องกลับกรุงเทพนะครับเพราะว่าก็ไผ่อยู่ที่เมืองกาญวันนี้ผมกลับมาที่เมืองกาญอีกในคลิปนี้ เพราะว่าสงสัยว่าการเจริญเติบโตนะครับผมการงอกของหน่อไผ่ นะครับผมหลายๆท่านอาจจะ ไม่เคยรู้ตรงนี้ นะครับผมหลายๆท่านที่มีกอไผ่อยู่แถวบ้านป่าไผ่อยู่แถวบ้านก็คงจะรู้ วันนี้ผมก็เลยกลับมานะครับผมพิสูจน์ว่าไอ้หน่อเนี่ยที่เราขุดค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย นะครับเขามุดไปไหน แล้วมุดไปยังไง นะครับผม แล้วปลายที่สุดแล้วเขาจะไปสิ้นสุดตรงไหนยังไงนะครับคลิปนี้ผมมาไขข้อข้องใจ สำหรับท่านใดที่ข้องใจ นะครับผมอยากศึกษาไปด้วยกันก็ตามมานะครับ โผล่มาแล้วไม่โผล่เลย มุดเข้าไปอีก ก็เลยสงสัย <laughs> ที่สุดแล้วเขาจะไปยังไงนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่ สงสัยหรือว่าอยากศึกษาไปร่วมกันก็ติดตามสำหรับท่านที่เคยเจอเคยเห็นแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับผมก็ ก็แล้วแต่นะครับผมก็
ห่าน
อ๋อหลวงพ่อมามา
ใจคุณใจ
หลวงพ่อดูมันเว้ามางี้
เลย
นี่
เห็นไหม
ดู
คนยังกระสอบอ่ะ
น่าศึกษาไหมล่ะ
เออ มันด้วง
มันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดแล้วนะ
เออ
มันมุดไปนู่นหรือตออยู่นี่ หรือตาอยู่นี่
ไม่รู้
โผล่มาจากนู่นมานี่ อ้าวแล้ว
คิดว่าคิดว่าน้ำ ฟาร์มอยู่ข้างบนนะมากกว่า
ฮะอันไหนครับอ่ะ
หัน หันกลับอ่ะ
อ่ะลองดูอ่ะศึกษาอ่ะลองเดากันดูอ่ะลองลองเดาทางกันดูอ่ะ
เออ เออหลวงพ่อว่า
อ่าคือเขาโผล่ขึ้นมานี่
เออ
แล้วก็มุด
เออใช่
ปลายไปนี่
ใช่
ปลายเสียบไปเพราะขึ้นไม่ได้เพราะติดไอ้โคนนี้
เออ ใช่คือว่าไปอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็เป้
แต่จริงๆเขาแต่จริงๆเขาโผล่มาพ้นดินแล้วนะ
พ้นแล้วพ้นแล้ว
แต่ทำไมเขาต้องมุดกลับ
ก็นั่นแหละ
<laughs> ก็โคนเขาอยู่นี่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปมุดหาดินแล้ว
อืม
เนาะเพราะเขาเกิดจากดินแล้วสมบูรณ์แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาเกิดจากตาตรงเนี้ยเหมือนเหมือนอันอื่นอะ
เออ
ทิ่มลงมาแล้วก็ค่อยงอกขึ้นมา
ใช่
ก็ได้ เนี่ยเหมือนตานี้นี่ เหมือนตาทั่วไปคือ
เออ
คืองอกคือคือตาตาทั่วไปตาไผ่ที่อยู่โคน จะทิ่มลงมา
อืม
แล้วก็มุดใต้ดินแล้วก็ ขึ้นมา
อันอันเนี้ย
แต่นี่
ตรงที่นิ้วเมื่อกี้เนี่ย นะ คิดว่าเป็นปลายมัน
เนี่ยคือปลายทิ่มหัวไปนู่น
เออใช่ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวเราพิสูจน์ต่อแต่ผมก็เข้าใจว่านี่คือโคน
เออ ใช่
โคนต้นแล้วก็ทิ่มปลายไปนี่
ใช่ มันก็ไป
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะไปไหนวันนี้ผมพิสูจน์แน่นอนอุตส่าห์มาจากกรุงเทพมาการ <laughs> จะมาพิสูจน์เนี่ยอ่ะ
<laughs> อ่า
ใครที่ติดตามอยู่ก็ลองดูใครที่ไม่ติดตามก็เออถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็อ่ะไม่ต้องตาม
อืม
เนาะ
ใช่
เออก็ยังมีหลายคนที่อยากสงสัยอ่ะผมทำคลิปไปแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่ทำต่อให้เสร็จ
<laughs> อืม
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขามุดไปไหนหรือเขาเกิดยังไง
อ่า
เออหรือคือเราศึกษาเราไม่ได้ว่าเป็นคดเป็นของวิเศษหรอก
วันเนี้ย วันเนี้ยดูละ วันเนี้ยรู้ละ
รู้ละรู้แน่
<laughs> วันนี้รู้แล้วไปยังไง
มามาให้รู้แน่ อะไรสงสัยวันนี้เดี๋ยวเจาะเลยวันนี้เนี่ยไผ่เนี่ยคือ ไผ่จริงๆไผ่นี่เขาดึกดำบรรพ์มากนะ
อืมใช่
ถ้าไม่ดึกดำบรรพ์จริงๆไม่มีกรณีแบบนี้ยากมาก
นานนานนาน
อ่านะครับเพื่อนๆเริ่มจะเห็นเขาลางแล้วนะครับว่าไอ้ตอไผ่ตอเนี้ยที่ผม กำลังขุดเพื่อจะทำการพิสูจน์นะครับ ผมจะตามดูว่าเขาปลายเขาที่สุดแล้วเขาจะไปโผล่ตรงไหนหรือเป็นยังไง นะครับสำหรับท่านที่ นะครับชื่นชมชื่นชอบในการที่จะศึกษา ความเป็นธรรมชาติของต้นไผ่นะครับผมก็ อ่ะเป็นกำลังใจติดตามกันนะครับ เจาะแบบพยายามไม่ให้โดนน่ะ <laughs> เจาะเหมือนนักโบราณคดีเลย มันมีรากหลวงพ่อ ทิ่มมานี่อีกอันนึง เอา
เสียบเข้าไปหรือไง
<laughs> เอาแล้วเหรอ
เสียบเข้าไปอ่ะ
<laughs>
ว่ามันเสียบเข้าไปหรือไง
นี่หลวงพ่อมาดูนี่นี่นี่อะไรนี่นี่
อืม
มันคืออะไร ตอนนี้คือมันมาจากไหน ติดกันด้วย
อืม
อ้าว
คงจะ
เดี๋ยวผมถอดกล้องเลยดีกว่า
รากนอเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้คนละหน่อหรือเปล่า อ่ะเพื่อนๆครับผม ขุดไปขุดมาผม เนี่ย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 อะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
นอเดียวนอเดียว
นะครับ มันตอเดียวกันหรือเปล่าเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆขุดไปขุดมามีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ จากที่ขุดไอ้ตอเดียวเนี่ยแล้วมุดไปนี่กะจะตามไปนี่เลย เราสงสัยเราก็ต้องคลายความสงสัยนะครับเพื่อนๆ เริ่มเห็นเหลืองๆแล้ว อ้าวไปไหนแล้ว
นู่นแล้วต้องลึกหน่อย
อ้าวอยู่แค่นี้
เออ
อ้าวสิ้นสุดแค่นี้นี่คืออะไร
ตาต่อตาอย่างว่าแหละ
ฮะ
ตาต่อตา
อ้าวไม่มาต่ออยู่แค่นี้เอง
อืม
ทะลุหากันแล้ว นี่ แล้วก็มีตา หน่อไผ่ โผล่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ติดกันโดยนะติดติดกันนะครับผมนะครับนี่ติดกัน นะครับสรุปแล้วติดกันก็มาสิ้นสุดตรงนี้ ชัดเจนครับผม งอกออกจากตาไผ่ จากต้นนี้ลงมาเป็นตาไผ่แล้วงอกออกมานะครับแล้วก็มุดลงไป มีลักษณะคล้ายๆ หัวช้างแล้วก็งวงช้าง นะครับเพื่อนๆดูดีๆ นะครับไม่ใช่งมงายนะครับผมเป็น ความสวยงามความ ผิดปกติของธรรมชาติของไผ่แต่พอดีมาลงตัวว่ามีลักษณะคล้ายๆหัวช้างตามจินตนาการแล้วก็มาเป็น อ่างวงช้างก็ สำเร็จแล้วนะครับในการขุดเจาะ นะครับในสิ่งที่ <laughs> คาใจ สำหรับตาไผ่หนอไผ่ต่อนี้ คลิปที่แล้วไม่สำเร็จคลิปนี้เอาจนสำเร็จนะครับนี่ ไหนอะ อะไรจะขนาดนั้น
เห็นนิดเดียวนะ
ครับ โอ้ โอ้
เห็นนิดเดียวเนี่ยช็อต
เหมือนงวงช้างเลย
ช็อตเนี่ย
ดูดิ
ตื่นได้ละได้ตื่นแล้ว
ตื่นตั้งนานแล้วค่ะอยู่ในรถ จะเอาไปเหรอ
เราไปศึกษาดูได้ที่
ทำบุญเอา
ทำไมเอายังไม่ได้เหรอ
เหนียว
ตัวแดงเนี่ยพอหลวงพ่อเข้าห้องน้ำไปเฝ้าหรอกงิ่งงิ่งหน้าห้องน้ำ
หลุดแล้วครับ อุ้ยสวยอ่ะ
สวยนะเหมือนเหมือนช้างจริงๆแหละ
โอ้
เหมือนช้างยะ
เล่นซะเหงื่อโซมเหงื่อโชกเลยนะครับเพื่อนๆหลุดมาแล้วครับผม โอ้โหนี่ ก็ เอาเฉพาะที่สกัดในส่วนนี้ออกมา ครึ่งชั่วโมงครับผมทุกๆท่านเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ ที่สำคัญนะครับผมนี่ ผมได้ ช้างน้อยนะครับเสียนช้างน้อย นะครับเพื่อนๆเหมือนมากดู นะครับ นี่เหมือนไหมครับผม นะครับ อ่ะเพื่อนๆดู นะครับ เหมือนหัวช้างแล้วก็เป็นงวงช้างขึ้นมาเลย นี่นะครับเพื่อนๆสุดยอดธรรมชาติ นะครับ
เหมือนช้าง
หนวนเหมือนมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือนงวงช้างหัวช้างเสียนของช้าง
เอาออกไม่ง่าย
โอ้แล้วก็เอาออกยากนี่นี่แค่นี้เองนะครับที่สกัดเมื่อกี้นี่ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ครึ่งชั่วโมงเหนียวมาก นะครับความพิเศษของไผ่ อ่ะ ตามล่าหาคด เจอคดอย่างที่ตั้งใจนะครับ ท่านใดว่าไม่ใช่คดผมเถียงใจขาดเลยนะครับนี่อย่าเถียงผมนะ นี่คือคดท่านใดบอกว่ามันตรงเนี่ยผมเถียงนะว่ามันคดคือมันงอเห็นเห็นอยู่เนี่ยมันคด เออเหนื่อยอ่ะอ่ะเพื่อนเพื่อน เป็นกรณีศึกษาอุ้ยโอ้โหโดนเจ้าที่ ลงโทษ <laughs> เป็นกรณีศึกษานะครับผม ก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมนี่คือการผิดปกติของการเจริญเติบโตของ อานอไผ่นั่นเอง ดูจากลำต้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ไม่น่าจะมีในเรื่องของอ่าคดหรือตาไผ่ที่งอกสวนทาง หรือตาไผ่ที่ อ่ามีตา ขึ้นฝั่งเดียวกันนะครับ ผมสำรวจดูแล้ว ก็ไม่น่าจะ มีในไผ่ชนิดนี้ นะครับ ก็ลองดูโดยส่วนรวมแล้ว สำหรับกิ่งไผ่ เพราะมันมีมดด้วย อ่าเพื่อนๆครับนี่ลำลำนี้นะครับต้นต้นไผ่ลำนี้นะครับต้นนี้ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้ถ่าย ไอ้ต้นไผ่ที่มีลักษณะของการเจาะคล้ายๆมีสัตว์มาเจาะนะครับผมซึ่งเข้าใจในตอนแรกว่าน่าจะเป็นกระรอกหรือว่าหนูมากัดแทะเพื่อจะไปกินอะไรข้างในหรือเปล่า นะครับแต่ พอดีผมพิจารณาเมื่อคลิปที่แล้วแล้วมันมีลักษณะของ อ่าร่องรอยการเจาะเนี่ย เล็กมาก นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าพอดีไปสังเกต เห็นว่าแถวนี้ยังมีอ่านกพลดกพลดกเนาะ
มรดก
อ่ามีนกพลดกอาศัยอยู่แถวแถวนี้ ผมก็เลยสงสัยว่าไอ้ไอ้ไผ่ต้นนี้น่าจะเป็นร่องรอยการเจาะของนกโพลดกหรือเปล่านะครับมาเจาะกินหนอนไม้ไผ่หรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อคลายความสงสัยอาจจะต้องตัด เพื่อมาผ่าพิสูจน์ดูนะครับเพื่อนๆ ชอบไปเจาะกินหนอนเหรอ นะครับผ่าพิสูจน์ดูว่าไอ้รอยเจาะเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูเนี่ยรอยเล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเล็กๆอย่างเงี้ย ต้นไผ่เขาแตกเองหรือเขา เกิดจากการเจาะของสัตว์นะครับเพื่อนๆก็ลองดูเนี่ยเนี่ยอย่างเล็กๆอย่างเงี้ย ซึ่งผมสงสัยว่าน่าจะเป็นการเจาะของนกโพลดก หาหนอนไผ่หรือหาอาหารกิน ก็เลยตัดมาพิสูจน์นะครับว่าเราจะเจออะไรในบ้องไม้ไผ่ที่มีการเจาะหรือเปล่าของสัตว์นะครับผม อ้าวไม่เห็น อ้าวนี่ข้างใน อ้าวรังหมาล่า นะครับหมาล่าเข้าไปทำรังอยู่ข้างใน นี่ เนาะรังหมาล่า
อืม
หมาล่าเข้าไปทำรังอยู่ข้างใน
แต่ แต่ที่รอยเจาะเนี่ยนกแน่นอน
รอยเจาะนกนกเจาะนกพลดกไม่ใช่กระรอก
อืม
ไม่ใช่หนูนะครับเพื่อนๆดูจากร่องรอยเล็กๆ
อืมเพราะรังมันอยู่ตรงนั้นพรดก
อ๋อนะครับผมมีรังนกพลดกอยู่
ข้ามได้ด้วย
อันนี้ก็งอกขึ้นข้างบนนะครับเพื่อนๆนี่ ก็มีบางอันที่งอกขึ้นข้างบน บางอันก็งอกขึ้น ก็งอกลงข้างล่างบางอันอันนี้ก็ นะครับปลายทิ่มลง งอกออกจากตานะครับ นี่คืออะไรครับเพื่อนๆนี่คืออะไรครับผม มันคืออะไรครับ ที่โผล่ขึ้น ที่โผล่อยู่ ตรงกลาง ของตอไผ่ ไม่ทราบว่าคืออะไร ดูต้นอื่นก็ไม่มี นี่คืออะไรอ๋อ อืม
มีต้นไม้แปลกๆนี่มั้งอย่างเช่นรากอย่างเงี้ย อย่างรากไม้ แบบงอกขึ้นมาเหมือน เหมือนขายืนแบบ ทำอะไรแบบ แปลกหูแปลกตาพูดง่ายๆ
ฝั่งเดียวที่เป็นเสาวันใหญ่ๆแล้วมีรากไม้
อืม
อะไรข้ามเลย
ผมอยู่อยู่ตามอยู่
มาผมเมื่อวานนี้นะ
หวานเนี่ย แล้วนี่คุณไปเก็บไหม
แต่บ้านนี้
เฮ้ยกันเกาะเกาะนี่นะเกาะไฟ เกาะเรา กินข้าวบัวข้าวไก่ข้าวไก่ แต่ต้นไม้ อะไรมากมายสวยงามก็น่าถ่าย
แล้วมีต้นไม้ใหญ่
โอ้นี่เขียวมรกต
จะแตกออก
ใช่เพิ่งจะแตกออกเขียวมรกต สวยสวยสวยธรรมชาติสวยงามมากอันนี้ นี่แตกออกจากลำต้นสีเขียวต้นนี้ โอ้สวยงามสวยงาม เขียวมรกต
เออช่วยด้วย
สวยมาก กำลังทิ่มปลายลงพื้น
เดี๋ยวก็ถ่ายไว้ดู
อ่าสวยสวยเอาความสวยงามสวยจริงๆเพราะเท่าที่ถ่ายมาวันนี้ ยังไม่เจอ นะครับนี่สวยงามอาจจะไม่ใช่อะไรที่แปลกแต่พอดี ก็สวยดีเนาะ
เอา
เออ
นี่ก็ดี ขับไปตอนสะพานข้ามไปตรงนี้ก็ดี น้ำตกไทรโยคน้อย ก็ไทรโยคใหญ่อุทยานเลยน้ำตกไทรโยคใหญ่ ก็นี่ไงเอาที่
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆดูนี่
ที่ดูพระทุกทนเนี่ยธรรมะ
นะครับ เขาทิ่มหัวลง ข้างล่างหมดเลย สวยงามมากนะครับเรียงกันนี่ โอ้ย ทิ่มหัวลงสวยงามมาก
ก็เจอเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ไง
เมื่อเช้าก็ทุกคนออนแอร์อีกแล้วเหรอคะ
ไม่รู้สิก็เขายังไม่ยังไม่ยังไม่
โอ้สวยงามนะครับเพื่อนๆทิ่มหัวลง <laughs> นะครับห้าอัน มีตางอกออกจาก ลำต้น
จะดูแค่ตาที่ตอนนี้ไม่ได้ดูเลยตั้งแต่ ถูกพ้นเนี่ย ทุกคนเมืองไง
นี่ก็มุดลงดินนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรที่แปลกนะครับผมก็เป็นสายพันธุ์ของไผ่แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีการงอก การเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน